Otherworld Legends อี พี ที่ ห้า แล้วใช่ไหมครั้งนี้เนี่ย มีคน request ว่าผมพูดเร็วเกินไป เออ ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวจะพูดได้ช้าลงก็แล้วกัน วันนี้อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะกูจำไม่ได้ เอ่อ gerard quentin ชื่อยาวจังวะ เป็นตัวละครที่มีสไตล์การเล่นที่แปลกๆกว่าชาวบ้านนะครับ ถามว่าทำไม ก็คือตัวละครตัวอื่นเนี่ย เวลามันกดหลบเนี่ยปุ๊บ ปุ๊บ มันก็คือการหลบแบบหลบปกติครับ แต่สำหรับตัวละครเควินตินเนี่ย เวลากดหลบเนี่ย มันจะเป็นการยกโล่แบบนี้ แล้วเราจะเดินช้าลงนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเล่นโคตรยากเลย มึ <laughs> งโดดแบบปกติเหมือนคนอื่นเขาทำไม่ได้เลยยังไงวะเนี่ย ต้องมาเล่นท่งเล่นท่าเลย โอ้ ซึ่งสารที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะเลยครับ แค่กด skill รอง skill หลัก กดปุ๊บเราก็จะตัวใหญ่ขึ้นแบบนี้เลย
จัดมาดิเอาบัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
ถามว่าทำไมต้องเล่นสายนี้นะครับ เพราะจากประสบการณ์การเล่นมามากกว่า สอง วันของผม skill เฮียแกสายนี้นะครับ พอจะไปวัดไปวาที่สุดแล้วนะ ซึ่งเซต skill หลัก skill รองก็ตามนี้เลยครับ ก็เป็น skill ของเฮียแกนั่นแหละครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่า โอ้ รู้สึกจะเจอด่านปราสาทเว้ย ในที่สุดคลิปกูก็จะได้เจอด่านใหม่ๆสักที อือหือสภาพไม่ว่าจะผ่านไปกี่ภพกี่ชาติเฮียแม่งก็แจกของเหมือนเดิมเลย นี่มันแจกอะไรวะเนี่ย โอ้ยตาย ไม่เป็นไร ในเมื่อเฮียเป็นที่พึ่งจิตใจของเราไม่ได้ เราก็ต้องทำงานทำงาน เก็บเงิน ใช้หนี้ทำงาน เอ้ยไม่หยุดไม่หย่อนครับ อืมตอนต้นเกมก็ต้องฟาร์มหน่อยเนาะ ตัวนี้มันค่อนข้างลำบากนะครับ ตอนต้นเกมก็ยังว่านะฮะ ตัวแท้งอะเนาะ ตัว ดี พี เอส ยังลำบากเลยครับ ตัวแท้งจะเหลือเหรอ อืมบึ้มบึ้ม คือลือน่ะ อืม ดูธรรมะธรรมโมก็ไม่ดีพวกมึงอะวันวันก็ตะโกนหาสรรหา แต่ แหมนี่มันอะไรวะเนี่ยมันตัวอะไรวะน่ะเฮ้ยมันทำอะไรได้วะน่ะมันคือตัวอะไรกันแน่วะเนี่ยปกติสลามมันไม่เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะผมไม่เคยเห็นสลามหน้าตาแบบนี้เลยมาก่อนเลยนะอืมอย่ามาทุบกูไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยผมอ่านมาหลายเทคแล้วนะ เล่นยากแค่ไหนเลยคิดดู แนะนำว่าถ้าคุณไม่ชำนาญจริงอย่าไปหาเล่นนะตัวนี้เนี่ยจึ๊บอือนึกว่าโอขาดใน อาร์ โอ วี โอ้แล้วดูมันพุ่ง <laughs> เกรงใจกูบ้าง กูจะทุบสักทีเนี่ยเออ ดูทุบทุบแรงปะล่ะ อะไรอะไรอะไรเอ้ยอะไรพุ่งไปไหนนะอ่าว่ายว่ายว่าย อ้าเดี๋ยวเดี๋ยว โถอืมตายนึกว่าจะเก่งปะโถ เฮ้ยเจอบอสลับแบบทุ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 บไปไหนเออกว่าจะตายเออด่านนี้เป็นด่านทะเลทรายนะครับศัตรูในด่านค่อนข้างกวนตีนในระดับหนึ่งนะครับ เอาพูดตรงๆจากใจนะครับศัตรูในด่านนี้กวนตีนทุกตัวนะโอ้โห ครั้งนี้มันจะทำอะไรอีกวะเนี่ย โอ้โห อ้พระเจ้าอะไรวะนั่นคาเมคาเมห้าก็มาเออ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 โดนไม่โดนไม่รู้กูเออไปก่อนอ่ามาอยู่ใกล้ๆกันหน่อยนี่พวกมึงก็โง่นะมาอยู่ใกล้ๆกูเนี่ยมึงก็รู้กูตีหมูแรงจะตายหวัดดีไอ้บอสครั้งที่แล้วนี่ไม่ได้โชว์พาวเลยเนาะก็อย่างว่าเนาะอาไคชาซอยทีเดียวก็หายหมดแล้วเอานี่มาตัวที่มันเล่นยากขึ้นมาหน่อยทุบทุบลูกปั้นกว่าจะแตกวิธีการสู้บอสตัวนี้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ก็คือทุบลูกปั้นให้มันแตกก่อนเนาะหลังจากนั้นเราก็ทุบมันได้สบายขึ้นอย่าได้ไปสนลูกน้องมันครับอ่า อ๋อมีการพังงาบพังงาบก่อนตายด้วยเว้ย โอ้จิเน่
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่ <laughs> ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตะโกนหาสรรหาแต่ ไม่เข้าใจ
ท่านผู้ชมครับผมมีอะไรจะมาบอก ผมตายอีกแล้วครับโอ้ยจะบ้าตายเท่าที่ผมอัดมานะครับตัวละครตัวนี้นี่พาผมปวดหัวมากที่สุดแล้วนะตายเยอะมากๆครับถ้าที่ผมนับได้นี่มันล่อไปประมาณสิบห้าเทคแล้วนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับถ้าคุณเป็นสายฟรีและอยากจะหาตัวละครอะไรดีๆมาเล่นฟาร์มไว้ก่อนเนี่ยตัวละครตัวนี้ผมไม่แนะนำมากๆนะครับมันเล่นยากจริงๆนะครับแนะนำนะครับถ้าคุณจะเลือกนะคุณเลือกโอลิจะดีกว่านะโอ้ยเป็นตัวละครที่ผมปวดหัวมากนะครับตัวละครตัวอื่นเนี่ยเอาแค่ สองถึงสาม take เนี่ยมันก็ได้แล้วแต่ตัวละครตัวเนี้ยสิบห้า take คิดดู สิบห้า take พระเจ้าผมไม่ get อ่ะผมไม่ get มากๆเออโอเคช่างมันเลยครับมาดูกันต่อเออเหมือนจะเป็น map สนามรบแฮะเออดีเหมือนกันได้เจอ map ใหม่ๆอ้าวสวัสดีอีเจ๊
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
หมดเลยค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
คุณพี่
กรุงเทพค่ะ
พี่คุณพี่โทรตามช่างจานดาวเทียมเอารีโมทมาจูนเลยค่ะ ดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูรำคาญ มีรีโมทก็จูนหาช่องก็ได้นี่หาช่อง มีแต่โวยวายโวยวายกูรำคาญกูทำงานไม่ได้เนี่ยรำคาญไอ้ไม่ต้องโทรเข้ามากูทำงานไม่ได้กูเครียดเนี่ย
เออโอเคเราได้อีเจนี่มาเป็นพวกแล้วนะอ้าวเฮีย อืมโอ้โหใครมีไฟแช็กนะครับขอยืมหน่อยจะเผาร้านเฮียแล้วนั่นน่ะแหมมาบุกเข้าไปอย่างไม่หยุดยั้งทุบยิงอยู่ได้ ยิงอยู่ได้ตัวนี้ตอนต้นเกมมันก็จะลำบากลำบากหน่อยนะครับแต่ตอนท้ายเกมก็ เนี่ยมันก็หายครึ่งห้องเหมือนกันแหละแต่เอาจริงๆนะคุณไปฝึกเล่นมาดีกว่านะครับตัวนี้มันเล่นยากจริงๆนะผมขยายตัวทุบไปดิ บึ้มบึ้มพะนะคือลือเนี่ยมึงสู้พลังแห่งความบึ้มบึ้มกูไม่ได้หรอกเว้ยโอ้ โหมาทั้งกองพัน อืมมาทั้งกองพันก็ไม่หวั่นแล้วก็อืมอืมดีงานดีมากงานดีมากเอออีเจนี่งานดีจ้ะโอ้ สไลด์โอ้ยมันเป็นอะไรของมันวะเมื่อกี้ อืมวางกับระเบิดอยู่ได้อ่าวางอ่าวางวาง วางกับดักต่อหน้าศัตรูเนี่ยมึงต้องเป็นคนยังไงวะเนี่ย มองไปทีสั่งการอะไรอย่ามาสั่งไม่เอาไม่เอาแค่นี้ชีวิตกูก็ลำบากพออยู่แล้ว เออมันมีคนบ้านไหนวะเนี่ยเอากับระเบิดวางหน้าศัตรูเนี่ยอ่าอ่าอ่า กูงงว่ะกูงงกับศัตรูด่านนี้ว่ะพี่เป็นโคตรโก้เลยวางกับดักต่อหน้าศัตรูเนี่ย โอ้โหโอ้แล้วมันอะไร กระถาแยกเงาพันละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรวะนะเริ่มบอสครั้งนี้มาเป็นแฝดเว้ยมันจะมาหมู่มาเดี๋ยวกูก็ทุบได้หมดตอนเนี้ยอืมเอาเน้นๆเอาหนักๆโอ้พี่โดดได้ก็ไม่บอกทุบทุบเอามันอัดกำแพงนี่แหละ อืมไม่เดี๋ยวพอๆกับพี่โลแกนเลยว่าจะยิงได้แต่ละนัดแต่ละนัดอ่าโอเคมันตายไปตัวนึงแล้วอีกตัวนึงโกรธมากเลยดูดูดู ออร่าแดงๆก็รู้เลยว่าโกรธขนาดไหนโกรธคือโง่ โมโหคือบ้า บานาน่าคือกล้วย และไอที่พูดมาเมื่อกี้มันเกี่ยวอะไรวะเจอกันกี่ครั้งแล้วเนาะไม่เบื่อกันบ้างไงวะทุบไปฟาดไปอีกหนึ่งนัดเอาไปอีกหนึ่งดอกเอาไปอีกหนึ่งดอกทุบไปดิเออทุบไปไม่กี่ดอกก็ตายแล้วเหรอเนี่ยทุบไป ทุบไปดิเอาอีกเออ อะไร อีเจอีเจยิงยิงยิงอีเจอีเจอะไร เอ้ยโอเคทีนี้ร่างบอสก็โผล่มาแล้วอ่าถลายกูชอบท่าถลายอีเจจังเลยบอสมันยังไม่โผล่เลยมึงถลายเล่นซะแล้วเอาเน้นๆเอาหนักๆทุบไปหนึ่งดอกทุบไปสามสิบสี่สามสิบสามสามโอ้โอ้ยเลเซอร์มาเลเซอร์มาเอาอีเจไปอีเจโดนปิวไปแล้วโอ้เลเซอร์มาเนี่ยก็หลบๆหน่อยว่าสาชีวิตตัวเองบ้างดิ เออโอเคแต่คาเลเซอร์เลยเออ รอดมาได้ครับ โอ้ใช่ทีเป็นเอส เอ้ยแต่ว่าครั้งนี้เล่นแล้วไม่ตายว่ะเอาล่ะก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอะไรที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยกดกดไปให้หมดนะครับอย่าไปกดปุ่ม dislike กับปุ่มรายงานก็พอนะคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้นก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับก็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 น่าจะโอลินี่แหละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ